นะคะยอดรวมค่ะ 72,815,246 บาท 64 สตางค์ตามยายเมียนไปชมกันเลยค่ะ
ท่านผู้ชมเจ้าขาที่พุทธอุทยานที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีได้ทำพิธีทอดกฐินมหากุศลอันยิ่งใหญ่มีทั้งเงินสดทองคำโดยพระสิ้นคิดมีญาติบุญญาติศรัทธาและลูกศิษย์ลูกหา มีสสนายกทหารตำรวจและประชาชนจากทั่วไทยและชาวต่างประเทศทั้งเอเชียยุโรปอเมริกามาทำบุญช่วงเช้าก็ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพอช่วงกลางวันก็ออกโรงทานและทอดกฐินอภิมหาพลังแห่งศรัทธาบอกเลยว่าครั้งแรกครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายต้องบันทึกไว้ในแผ่นดินกับปัจจัยที่ว่าชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ที่เด่นชัดช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเจ้าค่ะท่านผู้ชม
นี่เขาเรียกว่าศรัทธามหาชนในเมื่อก่อนเขาบอกวิกฤตศรัทธาตอนนี้พิสูจน์อะไรล่ะเราชาวพุทธเนี่ยไม่ต้องห่วงบางทีเนี่ยดินกับทองอะไรมากกว่ากันทองมันมีน้อยแต่มีค่ามากเห็นหรือยัง เนาะนี่คือคลื่นศรัทธามหาชนจริงๆ
เจดีเงินเจดีละ1 ล้านบาทร่มก็ร่มละ1 ล้านกฐินนี่เป็นเรื่องของผ้าเยเมียนแต่ศรัทธาเป็นเรื่องของใจ
หลวงตาเนี่ยได้ขุดบ่อไว้ใหญ่มากลึกมากแข็งแรงมากที่รองรับศรัทธาของมหาชนได้อย่างแท้จริงในยุคนี้ครับ
มองเห็นว่าความศรัทธาเป็นความยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าสายน้ำที่ไม่มีวันหมดทั่วทุกภูมิภาคผมเดินดูรอบเนี่ยนะครับเหนือกลางใต้ออกตกมาครบถ้วนหมด
ท่านเป็นผู้นำของความเสียสละท่านเป็นแบบอย่างให้กับลูกหลานมีการมีงานแล้วก็ตามกำลังที่เราจะพอจะช่วยได้
เป็นบุญใหญ่แล้วก็เป็นครั้งเดียวของหลวงตาซึ่งเราเป็นครูบาก็เหมือนเป็นลูกท่านเราก็มาสนองคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์สืบพระศาสนา
ได้รับความเมตตาจากหลวงตาค่ะหลวงตาสินทรัพย์เนี่ยเป็นบุคคลผู้มีแต่ให้ศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศค่ะที่ได้มีความศรัทธาหลวงตาก็ได้หลั่งไหลมาเครื่องบินไฟเมื่อเช้าเต็มเลยค่ะ
พาสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพร้อมทีมงานฝ่ายบริหารมาร่วมบุญกฐินกับพระสิ้นคิดของเราก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เห็นพี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่ได้มาร่วมทำบุญกฐิน
ผมก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงตาหลวงตาท่านก็สนับสนุนกิจการทหารเนาะวันนี้ก็ทราบว่ามีกฐินก็เลยได้มาร่วมกับ ญาติโยมที่มามากเลยทั่วประเทศต่างประเทศก็มาเมื่อกี้มาจากเดนมาร์ก
ทอดกฐินครั้งเดียวครั้งสุดท้ายด้วยของหลวงตาสิ้นคิดผมก็ในฐานะที่ลูกศิษย์เอกของหลวงตาด้วย
วันนี้มาเฉพาะสปป.ลาวนะ
700 กว่าล้านกีบ <laughs> ก็โอ้ยวันนี้ก็บาทก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะรวมทองด้วย50-60 ล้านเหมือนกัน
ตอนนี้50-60 ล้านยังแต่ยังเช็คไม่หมดนะคะ
ยัง
โอ้โหสุดยอดเยอะมากไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ มาจากทั่วโลกค่ะ
สาธุ